หมากเงาะ
หมากเงาะหมากเงาะ
หมากเงาะ
ว่า
เงาะ ขายจั่งใด
ขายเป็นโล
โลละ
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบพัน
สามสิบพัน
สามสิบพัน สามหมื่นกีบบ่ครับ
โดย โดย
เอ่อ อันนี้เป็นเป็นเงาะของประเทศลาวเลยบ่
โดยแม่น
สวนเจ้าของบ่
ซื้อต่อเขาเจ้ามา
อ๋อ
เป็นเงาะโรงเรียนบ่ครับ
แม่น
เงอ
เอาเอาโลนึงครับ ชิมมึงกันนะเงาะอยู่ทางฝั่งพี่สิคืออยู่ทางฝั่งเขาบ่
<laughs>
ทางคือ
หน่วยก็คือกันอยู่เดะล่ะเนาะ แถวนี้มันเป็นเป็นสวนบ่ มีสวนบ่
แม่น
อ๋อ รู้บ่
เราบ่รู้รายเงินไทย
ไล่เบิ่งดูต้อม
อันนี้หาหมื่นมันบ่ครับ
โดย
โอ้เพิ่นใส่ถุงมาจั่งซั้นติ
ครับ
ขายดีบ่
พอได้ขาย
พอได้ขาย ช่วงนี้เป็นหน้าเงาะบ่
ก็บ่แม่น บ่แม่นหยังโดย
บ่แม่น บ่แม่นยาม
เพราะว่ามันสิหมดละ
อ๋อ
กินสิไว้คือกัน บ่กล้าไป ฮัลโหล
ว้าว
เฮ็ดหยัง กินบ่งอบ่ ไปตกเบ็ดบ่
หาปลาบ่
เอาเขาเอาบ่งอให้ เขาสื่อกับผู้สาวมาบ่หันนี่ไปกินแซ่บๆเด้อ
ทางนี้ไปวังเวียงบ่ลูก
แม่นไป
อีกไกลบ่
ยังไก่
อีกไกลเลยบ่
มีมีปั๊มน้ำมันบ่บัด
มีปั๊มน้ำมันบ่ทางพุ่น
เออ
มีอยู่ตัวถาม
ไกลบ่
ปั๊มอีกไกลบ่ปั๊มอีกบ่ไกลบ่ครับ
ไก่แหละ
โอเคครับขอบใจหลาย
ขอบใจหลาย แล้วเขาเจ้าคือบ่ตาแต่ว่า
มา มาแบบนี้ก็ดีไปจังหนึ่ง บ่ดีจังหนึ่ง ได้พ้อคน ได้พ้อภูเขาได้พ้อน้ำตกได้หลายอย่าง แต่ว่าก็เมื่อยอยู่ทางสุดยอดมาก เป็นยังไงบ้างครับขอถามความรู้สึกของคุณหน่อย ถามจริง
อืม
ไปทางไหนนี่
ขี้หินอันนั้น
บ้าเหรอ มาเจ้าย่างนะ จะดุไปถึงไหน เออเลี้ยงแบบนี้เลยติวะ ว่าหนีจากคนติวะ เข้าหาตู้ใดครับ เจ้าบ่ฮู้ ตู้ตู้ใดครับ
เติมตู้ใด
เขาเอิ้นเก้าหาคือกันบ่ครับ
เติมเท่าไหร่
เจ้าเติมจังไดครับ หาหมื่นมันจักลิตรครับ เติมหาหมื่นครับ เอาจริงๆนะมึงเบิ่งทางสิไปทางด่วน ถนนงามกิ๊บ เบิ่งเบิ่งทางธรรมดาเขาสิไปมาดิ งามคือกัน เราต้องสู้ต่อไปครับ ท่องไว้ในใจวังเวียงวังเวียงวังเวียงหลุม โอ้ โอ้ my god โอ้ เฮ้ยอีหยังนี่เล็กริ้วบ่เด้อ อ้าว โอ้ โอ้ พระเจ้า ทางใดวะ วังเวียงไปตรงเป็นบ่ครับ วังเวียงครับ
ตรงใดทางใด
<laughs> โอ้มาถึงจนได้ครับวังเวียงแล้ว
ลงแล้ววะเนี่ยหอดวังเวียงแล้วมาเนี่ย
ฮอดแล้ว วังเวียงเลยนี่ตรงเข้าไปนี่ก็แม่นเมืองวังเวียงแล้วโอ้ ขับรถทรหดมากครับ ทางไม่เท่าไหร่ ทางบ่ไกลปานใดแต่ว่า ทางบ่ค่อยดีปานใด ถึงสักทีขอเติมก่อน
ดีใจไร
อเมซอน เขาจะเริ่มจากทางเขาเลย ออกจากปั๊มมา มาทางหินเหิบมาหอดปั๊มนี่เขาจะเริ่มเขาวังเวียงแล้วไปเบิ่งมีอย่างเนี้ย บ้านเมืองเพิ่นเป็นจังได ทางก็ยังคือเอาคอนเซปต์เดิม ปาด
โอ้หมอ
บรรทุกไง
เซเว่นก็มีแล้วโอ้ทำไมปั๊มนั้นมีเซเว่น
อ๋อปั๊มนี่มีเซเว่นนะ เออว่ะขับมา เขาก็เห็นปั๊มนี่แหละมีเซเว่น แต่ก็มีแต่
ปั๊มแรกเลยที่มีเซเว่นมาเนี่ย
มีแต่ปตทก็อเมซอนปั๊มนี่มีเซเว่นพร้อมว่ะ
ดี โอ้โคตรเลิศเลยเจ้นี่ ขาสั่นจักโตเนี่ยนะแลกเงินอยู่ไส
อ่ะประเดี๋ยวขอแลกเงินก่อนครับ เห็นแล้วธนาคารกับมีแลกอยู่ โอ้โหเปิดประสบการณ์ใหม่เลย แบงก์เก่า แบงก์ไทยเก่าธนาคารบ่เอานะครับ เพิ่งรู้ได้ดิ เขาสิไปหาแลกใส่ต่อบัดนี้ เขาบอกว่าในตลาดแล้วเขาสิไปหาร้องเมืองในตลาด แลกไปสี่พัน เขาเจ้าเอาแค่ อะไรวะพันสาม เงยเอาแต่แบ่งใหม่ๆแบ่งเก่าเขาเจ้าบ่เอาเออเนาะ ตลาดเขาเจ้าอยู่ไสเขาไปแลกที่ไหนนี่เงินเขา เดี๋ยวเสือสบายดี
เสื้อ ลุง โอ้โห แบบห้าสิบ
โอ้เปิดน้ำใส่ไว้มันไงสิได้ป่ะ
สองสาม สามพันป่ะ
หนึ่งสองสามสามพัน
สามพันเป็นเงินไทยจักบาท
บาทละเท่าไหร่ครับเอ้ยพันละเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหกแสนเจ็ดสิบห้า
หกแสนเจ็ดสิบห้า
สองพันเจ็ด
หก ไปเท่าไหร่นะ ล้าน
หนึ่งล้านแปดแสนสาม
ล้านแปดแสน
มาดูห้องพักในราคา พันสามร้อย บาทที่วังเวียง เออมีตู้เสื้อผ้า ตีน้ำร้อนซะ ได้อยู่นะกระจก โทรทัศน์ใหญ่ จอ ห้าสิบนิ้วได้ โต๊ะเครื่อง เตียง มีโทรศัพท์ ลายใบไม้ ที่สำคัญเวลาอาบน้ำ คนข้างนอกดูคนข้างในได้สบายนะครับ ลองเข้าไปอาบน้ำมันก็นะ เบิ่งของน้ำ มีรองเท้า นี่ห้องน้ำ ทะลุได้หอดเตียงอาบน้ำเบิ่งกันก็ได้โอ้ ผ้าเช็ดตัวนอนดูภูเขา ไปกันต่อที่ผาหนามไซ เป็นยังไงผาหนามไซไปเบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ย
โอ้จอดรถไทย
โอ้ยงามครับหัวไม่ได้เลย ข้าเจ้าเพิ่งเฮ็ดเสร็จใหม่ได้เลยสะพาน ว้า สุดว่ะ โอ้ ก็อยู่ดีแซ่บเนาะคนอยู่เมืองนี่เนาะ ผู้ใดบ่ได้เอารถมาบ่ต้องห่วงร้านเช่ารถเพียบ ตรงอย่างเดียว โอ้ยเบิ่งทางพี่ได้พี่ทางกล้องไปกันนะ
โอ้ยขี้ฝุ่นเข้าตา
อ้าว นี่เดี๋ยวรถเขาเจ้าเช่าโคตรเท่เลยว่ะ โอ้พารามอเตอร์กูต้องกลับไปขี่ให้ได้บ้าน
โอ้โอ้
ที่แม่อยากบักเงาะ
บักเงาะขายจังไดน้อ
โลสามสิบ
โลสามสิบเอาโลหนึ่งครับ
เดี๋ยวนี้บ่มีละ
บักเงาะเจ้าของบ่
เออ
ปลูกอยู่ทั้งเขาเนี่ยบ่ครับ
เออ
กินแล้วอันนี้ล่ะ
เอาโลนึงเหรอ
กินแล้วอันนี้อยากกินแล้วปีหน้าก่อน
ของแท้ของสดๆเลยครับ
อืม หากะมาหด มัดแล้วนี่
โอ้คือดีแท้วะ เก็บมาใหม่ๆ
อืมเก็บมาลงไหม
คนช่วยคนช่วย
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
บาย
เทียนเทียนบ๊ายบาย
บายบายว่า บาย
ขับรถเขามาจอดเดี๋ยว เดี๋ยวสิมีฝากรถจอดรถฟรีนะครับจอดฟรี เบิ่งรถเขาเบิ่งรถเพิ่นป้ายเหลืองเบิด ไป ขนมบ่อยนะครับ จอกหนึ่ง จอกเท่าไหร่ครับ
จอกสามหมื่นกีบส่งจอกห้าหมื่น
กินมาปิ้งเขียด
อนมเด้อ
ป้าดมันคือตัวใหญ่แท้
อีโปมตัวนี้เนี่ย
แม่ล่ะ
ไม่จักบาทครับ
ไม้ละสองหมื่น
โอ้ เขาก็บ่ซื้อ
ไม่สองหมื่น
ไม้ห้าหมื่น
ด้วงนี่เลย
คือกัน
อืม
กินบ่
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบใจละล่ะ
ไป น้ำอ้อย สามหมื่นกีบ ซื้อตั๋วก่อนขึ้นครับ สองคนคนละ สองหมื่นกีบ ในบารากูนหนึ่งนี้ผมไม่ได้ลงเล่นนะครับเราแวะแค่แวะมาดูก่อนเพราะเราจะรีบไปผาหนามไซเราไปถึงก็จวนจะค่ำแล้ว บารากูนหนึ่งนี้ก็คนเยอะอยู่นะครับเป็นทัวร์จากจีนและฝรั่งชาวต่างชาติเขาจะมาในจุดนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับตามแผนที่วางไว้เราจะไปเล่นที่บารากูนสองสำหรับถ้ำปูคำก็อยู่ในบารากูนหนึ่งต้องใช้ไฟคาดหัวเข้าไปใครไม่มีเอาไปด้วยเช่าสองหมื่นกีบครับสำหรับเรา ไม่ได้ขึ้นครับกลับออกมาเพราะเราจะรีบไปพิชิตผาหนามไซ ค่าขึ้นคนละเท่าไหร่ครับ
คนละ สองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่น
เดี๋ยวพี่เกือบให้ซอง
เงิน
ซองเจ้าบาท ซองเจ้ากีบ
สองหมื่น เซาบ่
ซอง
เซารองเท้าน้ำเนี่ยครับ อันเดียวกันบ่สปอนเซอร์ น้ำเปล่า เอาไปสอบนั่งไว้ก่อนเลยอาจะไปบ่หอด หอดคันนี้ก็ถือว่าหอด
ไป
เริ่มครับ ธรรมดา ชิวๆ อันนี้ไม่ไม่กับเพื่อนกับเปลี่ยนใหม่เลยนี่ เปลี่ยนใหม่ๆอยู่นี่มายังคือดมยาแล้ว
ย่ามขึ้นบ่ปานใดละย่ามลงมันสิมึง ไกลไหมคะ
ยังไกลครับ
ฮะ
ยังไกลครับ
ป้าด อ๋อ
ค่อยๆเดินนะมันลื่นครับ
โอ้
มีคนไหมครับอยู่ข้างบน
อ่าเขาลงมาด้านล่างมั้งครับ
อ๋อ
เมื่อกี้เห็นสองคนยางมือไปก่อนไหมเนี่ย
อาจจะมีเพื่อนอยู่เนาะ
ใช่
ครับ
ค่อยๆเดินนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ตกใจเยอะเข้ามา เราเพิ่งไปฟ้องเพิ่นยังวะ
เอามา
โอ้ตอนนี้ขึ้นยากอยู่เนี่ย
ช่องนี้ยากอยู่ มา
ช่วงที่มีสลิงจะชันมากเลยนะครับ เราต้องจับสลิงให้แน่นๆนะครับ เป็นหินแล้วก็ชัน มากๆเลยต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
อันนี้ก็สิอันนี้ฮอดไปในสองร้อยเมตร
ไปบน
อีกร้อยแปดสิบค่ะ
ไปบนไปบอกระยะทางบน ไปบอกว่าขึ้นมาได้เท่าไหร่แล้วมัน มันร้อยเมตรบนสองร้อยเมตร โอ้เพิ่งขึ้นมาสองร้อยเมตร แสดงว่า เหลืออีกร้อยเมตร ยังเหลือคนไหมครับข้างบน
น่าจะมีอยู่นะคะ
ครับ
ไกลค่ะไกลไม่ไกลแต่ว่ามันมันยากนิดนึง แต่ขึ้นมา เลยครึ่งทางแล้วค่ะพี่ไปเถอะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เดี๋ยวเกต
เฮียเฮียลื่น
โอ้ขาเป็นคือบาดเบิดเลย
โอ้ย ไม่ใส่ดอก
พี่คนไทยเหรอครับ ข้างบนมีคนอยู่ไหมครับ
โอ้เยอะครับ
แสดงว่ามีเพื่อนลงอยู่เนาะ
ไม่ได้ค่ะไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกลครับ
ไม่ไกลค่ะ อีกสักแปดสิบเมตรน่าจะถึงแล้ว
แล้วก็สีนั่นนี่
เดี๋ยวไปนึงมานึง สไลด์ลงก็ได้เว้ยอ่ะไปเลย
จำหินนั่นนะกำอันนี้ทั้งมือนั่นนั่นขึ้นไปฮะนี่
มันวนด้วยนี่
ระวังระวัง ยกแรก
ไม่ไม่ก็หนามือห่วย
ไป ไป หนูเอไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเขาว่าทิมไปกลางทาง ไปเราลุยต่อคนเดียวครับ เอา ไป คนเดียวของแก้ว วันไหนใส่เวลาโดน เฮ้ย สลาหน่อย โอ้โห หินโหดๆ ไกลแล้ว เห็นแนวขอบฟ้าแล้ว เจอกันข้างบนเลยแล้วกันทุกคน ถึงแล้วทุกคนพร้อมหรือยังสามสองหนึ่ง นี่ไงมอไซค์ พารามอเตอร์ข้างบน โอ้ยเอ้ยอีกนิดเดียวมันก็หอนแล้ว เราต้องลงไปเจ้ามอเตอร์ไซค์คันนั้น โอ้อันตรายด้วยนี่ ระวังนะ อ้าว อ้าว เจ็บดู ถึงแล้วโว้ย จบมอไซค์ในตำนาน
ว้าวทุกคนดูนี่สิ โอ้ สามร้อยหกสิบเลยอ่ะ หมุนไปทั้งพีก็มี ภูเขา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  ภูเขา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  อ้อมเลยว่ะ อ๋อ ว้าว ฝั่งนี้ก็มีมอไซค์คือกันวะ ว้าว โอเค ลงครับ สวย เรามาขึ้นค่ำๆนะ ห้าโมงหกโมง ยุคก่อนไม่รู้แต่ว่ายุคนี้เขามีไฟให้ระหว่างทางแล้วนะ มีไฟให้ระหว่างทางแล้ว อาชิต ห่างๆเนี่ย แต่ยังดีสำหรับคนมาดึก ค่ำคืนนี้ฝากอาหารค่ำไว้ที่ หน้าวัดศรีสุมัง ที่มี หูพระ
ตักยังไงก็ได้
นั่นละ
นี่ไงอยู่นี่นี่
ตักเก้าพัน
ปิ่งดาไก่ควรตรวจตรวจ
เออ
แซ่บขนาดเด้อนี่
เออ
ง่ายๆไปก่อนมื้อนี้
ไปไปกี้แม่อันขายโซโซนอันนั้น
เมื่อยแล้ว ฝ่าวกินฝ่าวขอโรงแรม
ฝนฝน
อ๋อ
คนไทยมาเที่ยวอะ เขาแล้วนอนที่สันเทิงเขาเห็นแม่ปิ้งควันเขาลงมาสื่อ
เออ
เขาเลยท้ายหูแม่ไปพุ่น
เออ ไปไปดังอยู่ไทยบ่
บอกไปให้หมูเขา
อ๋อเขาก็
หมูหมูเขาก็นำมา
เออหมู่อยู่ไทยก็นำมาบาลานนี่แล้วว่าติ
มาละเออมาแล้วเอาหูหูค่อยค่อยเบิ้งเขาพูดไปท้ายตอนตอนค่อยฝนฝน
อืม
เขาก็หลีคนกินค่อยก็
เออโอ้ก็เป็นตาแซ่บแล้วฝนฝนเปียกๆหนาวๆกินร้อนๆ
จ้องปิ้งอยู่ อืม ที่เชียงรายก็
คนไทย เออโอ้เขาอยู่เชียง
ปิ้งเขียดเอาอยู่บ่
โอ้ยกินบ่เป็น แล้วถ้าอยากก็สิจุ่มบ่
ซุปหน่อไม้ส้ม ปิ้งย่างปิ้งย่างปิ้งย่างข้าวโพดต้ม ของคาว เอาของหวาน
ขนมเหนียวขนมเหนียวว่าเป็นของหวานมันบ่มีถ้วยกินเด้
มีต่อเจ้า
มีจอกใส่อยู่บ่ครับ
มีมีถ้วยมี
เอาใส่ครับเอาใส่ถ้วย
เอานี่บ่
คนบ่มีแม่เอ้ย
เอานี่บ่เอานี่บ่
ของแข็งบ่นี่
เอารวมเลยบ่
นี่เอาลูกจากนี่
เอารวมบ่
เอา
เอาลูกจากกับอันนี้ แล้วก็เอา
เอาละซอง
เอาละซองเท่านั้นล่ะต้อม อันนี้เป็นบุญซื้อ
สามอย่างครับ มันหนึ่ง
มันเป็นมันคือโอ้ บ่แม่น
สาคูอ่ะ
เออ มันบ่มีคนบ่ได้ขาย นี่ก็บ่ได้ขาย
เงียบคือกันอยู่บ่ครับตลาดทางพี่
<laughs> อันนี้เขาขายลงแต่ตอนแลง
อืม
เออ
เท่าไหร่ครับ
สาวพัน
สาวพัน
สองหมื่น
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 เพื่อนคืองอนไว้ปิ้งปลาดุก
ปลาเด้อแซ่บเด้อ
โอ้โห เจ้าภาพย่าง
เราเอาจังกัน
เอายังอีกบ่
ก็มื้ออื่นสิไป
จ่ายไปหนึ่งหนึ่งแสน
ได้ไปแสนหนึ่งอาหารเย็น
อาหารเย็นหนึ่งแสนหนึ่งแสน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  กินเขาวทีละแสนพุ่นเด้อนี่มานี่
มันมาเคมาขาดิ
มาเดี๋ยวธรรมดาได้วะที่
ไปพอกันโรงแรม นี่โรงแรมที่เราอยู่ครับ คินตันโฮเทล